สวัสดีค่ะ เจอเจอกับน้องเฟิร์นอีกแล้วนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ น้องเฟิร์นฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ น้องเฟิร์นนะคะ มีรถในส่วนของรถเก๋งซีดานนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้นะคะ มากมายหลายคันเลยทีเดียวตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ได้ปีใหม่ไม่น้อยนะคะพี่จ๋า ราคาเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ วันนี้เฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ หรือว่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport หรือว่าจะเป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มมาดูในส่วนของคันแรกกันเลยนะคะพี่ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาบอกเลยว่าถูกมากๆเลยนะคะ ผ่อนแค่ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะ ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะ ใครอยากได้อัลติสคันนี้แล้วนะคะ รีบมาเลยแม่จ๋านะคะ สวยตรงปกแน่นอนนะคะ ของเรารับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจ้ะแม่จ๋า บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหาสีขาวอยู่นะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ สีขาวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะพี่จ๋าอ่า เดี๋ยวเปิดมาดูในส่วนของภายในนิดนึงนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะพี่ๆอ่า สำหรับคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสายนะคะ คอนโซลสีดำโฉบเฉี่ยวดูดีดูดีไซน์นะคะ ทันสมัยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะพี่จ๋าคันนี้นะคะ สวยงามทูโทนนะคะ ตกแต่งดูดีเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จัดได้เลยนะคะ มาพร้อมกับแผงประตูเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนัก แน่นอนนะคะสำหรับของน้องเฟิร์นนะคะ สวยตรงสวยเดิมป้ายแดงนะคะ รถไม่ชนหนักแน่นอนนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำ รถย้อมแมวน้องเฟิร์นไม่ขายแน่นอนนะคะพี่จ๋า รถย้อมแมวน้องเฟิร์นไม่ขายแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเช่นกันนะคะ สภาพเบาะสวยงามมากนะคะ สภาพเบาะสวยงามมากนะคะ ได้สีขาวสภาพสวยกริบเลยนะคะ บั้นท้าย เดิมๆป้ายแดงนะแม่นะ บั้นท้ายเดิมๆป้ายแดงนะคะ มือเดียวป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากได้รถสวยตรงปกแบบนี้นะคะ รีบมาเลยแม่จ๋า รถหน่วยงานราชการนะคะ รถประจำตำแหน่งนะคะสำหรับอัลติสนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ อดทนคนเยอะแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียวแม่จ๋านะคะ สวยงามมากนะคะ ฝากระโปรงหลังนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมาอย่างแน่นอนนะคะ ของเรารับประกันว่าแท้เดิมโรงงานนะคะแม่หนา แท้เดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปของเรากันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูคันถัดไปกันนะคะพี่จ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่รีวิวไม่ได้เลยคันนี้นะคะ ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น โลนะคะ เลขไมล์ หกหมื่น โล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องพันแปดนะคะ แต่งสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ ของแต่งเดิมโรงงานนะคะ เป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ เลขไมล์ หกหมื่น เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังตามหาตัวนี้อยู่นะคะ ใครที่กำลังตามหาตัวนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆ ใครอยากได้รีบจัดเลยคันนี้นะคะ นี่ โฉมหน้าใหม่นะคะ ปี สองพันสิบเก้า โฉมหน้าใหม่สวยๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ โฉบเฉี่ยวหรูหราดูดีนะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กสี two-tone นะคะ ล้อแม็กสี two-tone นะคะ พี่จ๋านี่มาพร้อมกับตัวดอกยางนะคะ เป็นยางแม็กซิสมาอย่างดีเลยนะคะ ยางสี two-tone นะคะ พี่จ๋า แม็กสวยมากนะคะ แต่งสเกิร์ตมาให้นะคะ จากเดิมๆโรงงานนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ชุดแต่งเดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ บั้นท้ายนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีจุดเซ็นเซอร์ให้สองตำแหน่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะพี่จ๋า สวยงามแน่นอนนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเปิดมาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะคะ สำหรับภายในนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสะอาดสะอ้านนะคะ สาย belt ทำงานได้จริงทุกตัวนะพี่นะ นี่ มาดูออปชั่นกันหน่อยสำหรับคันนี้นะคะ มีอะไรไม่บ้างนะคะ เป็นระบบปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะคันนี้ เกียร์ออโต้นะคะพี่เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตดูดีหรูหราเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะพี่ ปี สองพันสิบหก นะคะ ท่านใดอยากได้รีบเลยคันนี้นะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เข้ามาบอกเลยว่า คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับตัว จี อาร์ Sport นะคะ ใครอยากได้รีบจัดเลยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะเซลบีนนะคะ สวัสดีจ้า ฝนตกไหมคะ ฝนตกไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะฝนตกค่ะ
ฝนตกจ้านะคะซองฝนบอกฝนตกจ้าอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของคันนี้กันบ้างนะคะพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆต่อไปนะคะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันหน่อยนะคะคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ ควันออกปาก ไม่ตกค่ะหนาวมากควันออกปากใช่ไหม อยู่ภูทับเบิกหรือเปล่าคะเนี่ย
ควันลงมา
อยู่ภูทับเบิกหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าอยู่อ่า เจแปนนะคะ คันนี้ก็จะเป็นไฮบริดนะคะ หนึ่งจุดแปดไฮบริด
ไปเดี๋ยวเราดูเบเกอรี่กันดีกว่านะคะ
ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่
มาค่ะเดี๋ยวเรา
ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีดำนะคะ เป็นตัวไฮบริดสองระบบนะคะ ฟันตูนค่ะ ฟันเลยออกปากไอ้ยะไอ้ยะ เล่นมุกละหนึ่งนะคะ เซลบินเล่นมุกละหนึ่งนะคะ อ่า ใครสนใจตัวไฮบริดนะคะ รีบมาเลยนะคะ มีคันนี้คันเดียวนะคะ อัลติสไฮบริดนะคะ เครื่องยนต์พันแปดปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทนะคะ พี่จ๋า ใครสนใจอยากได้รีบมาเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รีบมาเลยนะคะพี่ อ่ะ ถัดมาดูนะคะ ในส่วนของลำดับถัดไปของเรานะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้โฉมหน้าใหม่มาแล้ว คันนี้ปรับราคาให้แบบเยอะมากนะคะ เหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้สีบรอนซ์นะคะ รีบมาเลยแม่จ๋า สวยงามมากคันนี้นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะพี่จ๋านะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะคะ เปิดให้ดูนะคะ พอกรุบกริบนะ เปิดให้ดูพอกรุบกริบนะคะพี่พี่อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพี่ รับสายวางสายนะคะ คอนโซลสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ ใครอยากได้รถสวยสภาพเกรด เอ นะคะ ตรงปกนะคะ มาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ เซลล์อาจจะไม่ตรงปกนะคะ อาจจะใส่ฟิลเตอร์นิดนึงนะคะ แต่รับประกันเลยว่าตัวรถนะคะ ไม่เสียไม่ใส่ฟิลเตอร์แน่นอนนะคะพี่ๆมาดูรถของจริงได้เลยนะคะ ของเราเชื่อถือได้มั่นใจได้แน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวถัดมาดูคันถัดไปกันเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ คอมเมนต์มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้เลยนะคะ สามารถแอดบ้านเขียวมาคุยกันได้นะคะ หรือว่าสิบหลักนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด จ้า อ่า เดี๋ยวมาดูคันนี้กันหน่อยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ได้โฉมหน้าใหม่มาให้แล้วนะคะ สำหรับคันนี้ เลขไมล์แค่ สามหมื่น โลแม่จ๋า เลขไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้สีบรอนซ์เงินมาให้นะคะคันนี้ สวยงามมากนะคะ ปี สองพันสิบเก้า โฉมหน้าใหม่นะคะ สภาพสวยกริบเลย สภาพสวยกริบเลยแม่จ๋านะคะ ตัวจับโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ ตัวจับโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ คันนี้สวยงามตามท้องเรื่อง ท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบจัดเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่น โลนะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ภายในมีอะไรมาให้บ้างนะคะ นี่ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ออกแบบดีไซน์มาหรูมากนะคะ เป็นปี สิบเก้า นะคะ ที่มีความแต่งสี two-tone มาให้นะคะ เบาะหนังสี two-tone นะคะ จอกสีโกโก้ตัดกับสีเบจนะคะ สวยงามลงตัวมากนะคะ อ่า คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ แผงประตูสี two-tone นะคะ สวยงามมากเลยคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ สามหมื่น เท่านั้นนะคะ นี่ให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะพี่ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ท่านใดสนใจแล้วนะคะ อย่ารอช้าเลยนะคะ ท่านใดสนใจแล้วอย่ารอช้าเลยนะคะพี่จ๋า อ่า ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์ สามหมื่น โลเท่านั้น เลขไมล์ สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะพี่จ๋า ใครสนใจจัดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูคันถัดไปของเรากันเลยนะคะ ราคาย่อมเยาที่สุดในร้านตอนนี้เลยนะคะ ในส่วนของปี สองพันสิบหก นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้สีขาวมาให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ พันหก นะคะพี่ ตัว G นะคะ เครื่องยนต์ พันหก ตัว G ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะพี่ ได้โฉมหน้าแบบปี สองพันสิบหก มาให้นะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะ สภาพสีเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ สภาพสีเดิมๆไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ บั้นท้ายเดิมโรงงานนะคะ บั้นท้ายเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ใครสนใจอยากได้นะคะ รีบมาเลย ใครสนใจอยากได้รุ่นไหนรีบมาเลยนะคะ นี่ ปี สองพันสิบหก นะคะ ก็จะได้เป็นแบบ อ่า กุญแจรีโมทแต่ว่าแบบไขนะคะ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพี่ เครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพสวยกริบเลยนะคะพี่ เอาละค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะคะ รีบมาจัดรีบมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลยนะคะ พี่จ๋าน้องเฟิร์นจัดโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้แล้วนะคะ กับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะสำหรับ Altis นะคะ ยอดจัดเหลือเหลือล้นๆนะคะ ใครอยากได้นะคะ โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันน้องเฟิร์นก็มีให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ ใครอยากได้รถเก๋งซีดานนะคะ จัดมาให้แล้วมากมายหลายคันเลยนะคะพี่จ๋า รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ นานสูงสุด สอง ปีเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากได้รถสวยสภาพนางฟ้านะคะ รีบมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ สามารถโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะพี่ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากจะชมรุ่นไหนแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งน้องเฟิร์นมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ อยากจะดูรุ่นไหนแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่จ๋าฝากกด subscribe นะคะ กดติดตามกดหัวใจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ คอมเมนต์มาสอบถาม ข้อมูลเบื้องต้นได้ก่อนเลยนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วมาเจอเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ